กลุ่ม Consum และ Service นะคะ กลุ่มนี้นะคะก็ ตัวกลุ่ม Consum อะค่ะจะมี น้ำหนักในมิติเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเท่ากันคือ 35 นะคะสิ่งแวดล้อมอยู่ที่ 30 นะคะในขณะที่หมวด Service หมวดบริการนะคะจะให้ความสำคัญกับมิติเศรษฐกิจคือ 40 นะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อม 25 นะคะแล้วก็สังคม 35 นะคะ ค่ะ ใน หมวดคำถามของกลุ่ม Consum และ Service นะคะก็ทำตารางมาให้เห็นง่ายๆนะคะว่าในกลุ่ม Consum นะคะจะถูกถามในเรื่องของการบริหารคุณภาพผลิตภัณฑ์การสื่อสารการตลาดอย่างมีความรับผิดชอบนะคะความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์และการดูแลสุขภาวะและความปลอดภัย ถ้าจะเห็นหัวข้อเรื่องของการดูแลสุขภาวะและความปลอดภัยในสภาพแวดล้อมการทำงานเนี่ยมันจะมีถามในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเนาะแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆค่ะคำถามข้างในข้อย่อยมันจะต่างกันนะคะกลุ่มที่เป็นพวกผลิตก็จะเป็นอีกแบบนึงกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Consum หรือ Service ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าคือชื่อหมวดเนี่ยชื่อหมวดเหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาคำถามต่างกันเราก็เลยมองว่าให้มันเป็น specific question นะคะ ส่วนในกลุ่มบริการนะคะก็จะมีหมวด ความปลอดภัยของข้อมูลและระบบสารสนเทศการบริหารคุณภาพการให้บริการแล้วก็การดูแลสุขภาวะและความปลอดภัยนะคะ ไปที่หมวดคำถามแรกการบริหารคุณภาพผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม Consum นะคะอันนี้ก็เป็นคำถามเดิมนะคะก็คือถามเรื่องของนโยบายการบริหารคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะอันนี้เป็นทางการ อนุมัติโดยผู้บริหารเนี่ยค่ะก็หมายความว่าเราก็ต้องดูว่าผู้บริหารที่อยู่ในอำนาจดำเนินการของบริษัทนะคะเป็นใครถ้าเป็นระดับ ผู้ อำนวยการหรือ CEO ก็ใช้ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดต้องเป็นระดับบอร์ดก็ต้องใช้ระดับบอร์ดนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับอำนาจดำเนินการแต่ว่าถ้าอำนาจดำเนินการไม่ได้บอกอะไรไว้เนี่ยเรื่องของ นโยบายเนี่ยเราก็เป็นผู้บริหารที่มีอำนาจอนุมัติในเรื่องของการอนุมัตินโยบายได้ในของแต่ละบริษัทนะคะ เราก็ดูความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะคะความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงระบบบริหารคุณภาพของผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เราก็ถามนโยบายแล้วเราก็ถามเป้าหมายนะคะว่าบริษัทมีเป้าหมายเรื่องของการควบคุมคุณภาพอย่างไรนะคะอย่างเช่นจะเป็น zero defect หรือผลิตให้ได้ตามมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ มีขั้นตอนการควบคุมคุณภาพอย่างไรนะคะก็ดูว่าในขั้นตอนของการระบุลักษณะผลิตภัณฑ์ specification หรือว่า standard of product มีหรือเปล่านะคะการออกแบบและผลิตภัณฑ์เนี่ยมีขั้นตอนการควบคุมคุณภาพยังไงนะคะหรือว่าตัวในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพของชิ้นส่วนหรือการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ยนะคะมีเรื่องของขั้นตอนการควบคุมคุณภาพอย่างไรนะคะเราก็จะดูว่าใน3ช่วงใน3 process เนี่ยนะคะ มีขั้นตอนอย่างไรนะคะซึ่งบริษัทสามารถแนบ process flow มาได้นะคะว่าผังของกระบวนการดำเนินการนะคะ ตัวอย่างของ Johnson & Johnson นะคะก็แสดงให้เห็นนะคะว่าตามในกรอบอะค่ะเขาก็มีเรื่องของ quality system นะคะที่เขาก็คือเหมือนกับทุกๆกลุ่มงานใน Johnson ก็จะต้องใช้ quality system อันนี้นะคะซึ่งเขาก็กำหนดมาว่าเขามีเรื่องของ national หรือ international standard ยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นในเรื่องของ Good Manufacturing Practice นะคะหรือว่า International Organization of Standardization Series หรือ ISO นะคะหรือว่าตัว International Council of Harmonization of Technical Requirement นะคะของ for Pharmaceutical for Human Use อย่างเงี้ยนะคะก็คือดูว่า ในเรื่องของคุณผลิตภัณฑ์เราอะค่ะมีเรื่องของมาตรฐานเรื่องอะไรบ้างนะคะเราก็ลองดูว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำตามมาตรฐานนั้นหรือเปล่าให้เป็นนโยบายนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการ improvement อย่างต่อเนื่องในเรื่องของการบริหารคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ หรือในหน้าถัดมานะคะในหน้าถัดมาก็ ของตัวอย่างของบริษัท J&J นะคะที่เขาก็ให้ตัวอย่างในเรื่องของตัว notification หรือ policy ต่างๆนะคะที่ดูในเรื่องของคุณภาพการให้บริการนะคะ ค่ะ ถ้าอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อคำถามนะคะของการบริหารคุณภาพผลิตภัณฑ์ของ Consum ค่ะเราจะดูข้อการเรียกคืนผลิตภัณฑ์นะคะในข้อคำถามอันนี้เป็นข้อคำถามใหม่เลยนะคะเรื่องของการเรียกคืนผลิตภัณฑ์นะคะเป็นปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่เราก็จะดูเรื่องของนโยบายนะคะที่มุ่งมั่นหรือว่าเจตนารมณ์ในการเรียกคืนผลิตภัณฑ์นะคะของตัวบริษัทนะคะแล้วก็ดูนโยบายแล้วนะคะดูกระบวนการเรียกคืนนะคะว่ามีกระบวนการเรียกคืนผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างนะคะนี่เราก็เป็นตัวอย่างว่าเช่นบริษัทคุณจะต้องมีหัวข้อเหล่านี้ถ้าเกิดบริษัทยังไม่ได้ทำในกระบวนการนะคะก็เอาแบบประเมินเราในข้อนี้ค่ะไปเป็นเครื่องมือในการที่จะออกแบบเรื่องของกระบวนการเรียกคืนได้นะคะว่าเราต้องดูก่อนวัตถุประสงค์การที่เราจะเรียกคืนเนี่ยคืออะไรกรณีไหนที่เราจะเรียกคืนผลิตภัณฑ์ของเรากลับมานะคะหรือว่ามีหน่วยงานอะไรที่รับผิดชอบนะคะแล้ววิธีการติดต่อกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยคือยังไงมีขั้นตอนการปฏิบัติงานสำหรับหน่วยงานที่รับผิดชอบเมื่อมีการเรียกคืนผลิตภัณฑ์แล้วเขาต้องมี process มีการทำอะไรยังไงบ้างนะคะหรือว่าขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะอย่างเช่นการเก็บหรือการทำลาย Product ที่เรียกคืนเนี่ยนะคะว่าเรามีกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะในการที่กำหนดออกมานะคะ ซึ่งทาง Johnson & Johnson โทษค่ะทาง Unilever นะคะ ก็ได้มีการกำหนดเรื่องของ Product Safety and Product Quality แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการที่มีกระบวนการในการเรียกคืนนะคะอย่างทันทีนะคะเมื่อ Product หรือว่า Service เนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ต้องการไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะต่อเรื่องของความปลอดภัยนะคะก็มี Process ของการเรียกคืนนะคะหรือว่าทาง Johnson & Johnson นะคะก็มี Product Recall เหมือนกันนะคะว่าเขาก็มีเหมือนกับมีหน่วยงานนะคะที่เรียกว่า Quality Review Board QRB นะคะเป็นคนดูแลในเรื่องของการเรียกคืนผลิตภัณฑ์นะคะก็สามารถที่จะเรียกคืนได้ทันทีนะคะกรณีที่ผลิตภัณฑ์นะคะมีคุณภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ ค่ะอีกข้อหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับ Consum ในปีนี้นะคะก็คือการสื่อสารการตลาดอย่างมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคนะคะ ตรงนี้เราก็ถามหานโยบายก่อนเลยนะคะว่าบริษัทเนี่ยมีนโยบายในการสื่อสารการตลาดอย่างมีความรับผิดชอบเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะก็ต้องตอบได้2ประเด็นขึ้นไปถึงจะได้คะแนนเต็มนะคะ1คะแนนนะคะก็ดูว่าเรามีเรื่องของการสื่อสารการตลาดที่เคารพนโยบายที่เรากำหนดไว้ว่าเราต้องเคารพกฎหมายกฎระเบียบหรือข้อที่เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงสิทธิของผู้บริโภคหรือไม่นะคะการติดฉลากเป็นยังไงนะคะเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคว่าด้วยฉลากหรือเปล่านะคะการสื่อสารให้เหมาะสมกับกลุ่มเด็กหรือว่าเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 12 ปีนะคะหรือว่าการสื่อสารอย่างเหมาะสมผ่านช่องทางดิจิทัลนะคะหรือว่ามีวิธีการมีนโยบายอื่นๆที่บริษัทกำหนดก็สามารถระบุมาได้นะคะ แนบมาให้เราเห็นได้นะคะแล้วก็เมื่อมีนโยบายแล้วเราก็อยากเห็นกิจกรรมที่ทำค่ะว่าบริษัทเนี่ยมีกิจกรรมในการสื่อสารการตลาดอย่างมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคอย่างไรบ้างนะคะอาจจะดำเนินการเองหรือว่าร่วมกับหน่วยงานอื่นๆดำเนินการก็ได้นะคะอย่างเช่นตัวอย่างเราก็บอกว่าเช่นการส่งเสริมให้ผู้บริโภคเนี่ยตระหนักถึงการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเหมาะสมนะคะอย่างเช่นกิจกรรมการตลาดนะคะหรือว่าการให้ความรู้เรื่องฉลากสินค้านะคะหรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆที่บริษัททำนะคะก็ใส่มาให้เราพิจารณาได้นะคะ1กิจกรรมก็ได้1คะแนนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะด้านซ้ายมือเป็นตัวอย่างของ Unilever นะคะที่เขาก็จะมีเรื่องของ responsible marketing นะคะลองไปอ่านดูนะคะว่าเขาให้มีนโยบายพูดถึงยังไงบ้างนะคะหรือว่าถ้าในด้านขวามือก็เป็น Unilever นะคะก็เขาก็จะมีในเรื่องของresponsibility for kids เลยนะคะว่าในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ เด็กเนี่ยค่ะเขา ให้มีการสื่อสารอย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของ กลุ่ม Consum อยู่นะคะความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์ นะคะความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะเรามองในแง่ลักษณะที่ว่าการผลิต สินค้านะคะของกลุ่ม Consum เนี่ยได้มีการคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะคะโดยที่ข้อแรกเราก็อยากให้บริษัทเนี่ยค่ะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเราก็มีกำหนดไว้ว่าบริษัท สามารถมีการเลือกใช้ทรัพยากรเนี่ยนะยังไงบ้างนะคะอย่างเช่นใช้ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะคะหรือว่าเพิ่มวัตถุดิบที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้หรือว่าใช้วัสดุชีวมวลนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็คือมีผลต่อสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าในกระบวนการผลิตเนี่ยค่ะมีเรื่องของการลดการปล่อยมลพิษของเสียหรือเปล่านะคะลดการใช้สารเคมีไหมนะคะ หรือในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เองนะคะสามารถที่จะลดการใช้ไฟฟ้าพลังงานได้หรือเปล่า มีลักษณะของการยืดอายุการใช้ผลิตภัณฑ์ได้ไหมนะคะหรือว่าถ้าไปในลักษณะที่สิ้นสุดอายุขัยแล้วเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์นั้นน่ะสามารถนำมาสู่กระบวนการผลิตได้หรือเปล่านะคะหรือว่าย่อยสลายได้ในกระบวนการธรรมชาติหรือไม่นะคะ ซึ่งจากการกำหนดหลักเกณฑ์เนี่ยค่ะเราก็จะมาดูว่าแล้วบริษัทเนี่ยมีโครงการที่นำวัสดุเหล่านั้นเนี่ยนะคะที่ไม่ใช้แล้วนะคะมากลับมาใช้หรือเปล่านะคะโดยที่โครงการของการนำวัสดุหรือชิ้นส่วนที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้เนี่ยจะเป็นของบริษัทเองก็ได้หรือไม่ใช่ของบริษัทเองก็ได้นะคะอย่างเช่นกรณีเรื่องของพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะขวดพลาสติกอาจจะไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะแต่ว่าเราก็บอกว่าถ้ามีการรวบรวมขวดพลาสติกมาแล้วมาให้ที่บริษัทเพื่อที่จะไปทำสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่านำมาใช้ตอบข้อนี้ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะของตัว S&J นะคะเขาก็จะมีเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะเขาก็จะมีเรื่องของแนวทางในการดำเนินงานนะคะว่าคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารธรรมชาติลดการใช้สารเคมีในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะคิดค้นสารสกัดจากธรรมชาติหรือว่าการใช้วัตถุดิบน้ำมันปาล์มที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน RSPO นะคะ ถ้าในกลุ่มของ Consum หรือว่า Grow เองอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของ RSPO ก็ค่อนข้างเป็นมาตรฐานที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ก็จะแสดงให้เห็นชัดเจนนะคะว่าแล้วลดปริมาณสารเคมีที่เขาลดไปเนี่ยลดไปได้ยังไงเท่าไหร่บ้างนะคะตามตารางข้างล่างนะคะก็ทำให้เห็นภาพชัดนะคะหรือว่ามีเรื่องของ Roadmap to Green Packaging นะคะ ก็ดูปริมาณการใช้ต่างๆนะคะก็ทำให้เห็นภาพในการรายงานในการนำเสนอข้อมูลนะคะ หรือในแง่ของ Unilever นะคะ เขาก็มีเรื่องของPlastic Goals นะคะถ้าดูในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่ามีการเก็บนะคะหรือว่าระบบในการ ที่จะทำเป็นแบบแพ็กเกจทำเรื่องของ แพ็กเกจพลาสติกที่มันให้ ที่สามารถที่จะมากกว่าการนำมาขายนะคะก็คือมีการที่จะเอานำมาใช้ประโยชน์ให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือในกรอบสี่เหลี่ยม ทางด้านขวามือนะคะว่าเขาก็มีเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเลยนะคะเอาไปใช้กับชุมชนเลยนะคะในการที่จะเก็บพวก waste ต่างๆนะคะหรือว่าเก็บแล้วขาย waste นะคะคือเหมือนให้ชุมชนเก็บมาแล้วก็มาขาย waste ให้กับ Unilever นะคะซึ่งทำเป็น digital platform เลยนะคะก็เหมือนทำเป็นระบบมากขึ้นนะคะทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะ นำของเสียต่างๆที่เป็นพลาสติกเนี่ยมาให้กับทาง Unilever ได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของกลุ่ม Service ละเมื่อกี้เรา จบกลุ่ม Consum ไปนะคะอันนี้ก็มาเริ่มกลุ่ม Service กลุ่ม Service ที่เป็น Specific Question นะคะจะเริ่มถามด้วยความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลและระบบสารสนเทศนะคะอันนี้ก็ เราจะเริ่มถามที่นโยบายด้าน การรักษาความปลอดภัยและระบบสารสนเทศที่ได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารก็เช่นกันนะคะนโยบายถ้าเราเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าต้องเป็นทางการได้รับการอนุมัตินะคะก็ต้องแสดงนโยบายที่ได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารนะคะ โดยที่ในนโยบายนี้ค่ะก็ต้องครอบคลุมในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยคือ IT หรือว่า Cyber Security นะคะ ครอบคลุมประเด็นเรื่องของ Access Control การเข้าถึงข้อมูลนะคะหรือครอบคลุมประเด็นในเรื่องของ Cryptographic Control นะคะการควบคุมการเข้ารหัสข้อมูลนะคะหรือว่าในเรื่องของการสร้างสรรค์ความมั่นคงปลอดภัยด้านกายภาพและสภาพแวดล้อมนะคะอย่างเช่นเรื่องของการกำหนดบุคคลไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ที่เป็นเขตหวงห้ามนะคะอย่างเช่นพวก Data เรื่องของตัว location backup site อย่างเงี้ย data center อะไรเงี้ยค่ะต้องกำหนด คนที่จะเข้าหรือว่าตัว สถานที่เนี่ยมันต้องปลอดภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นเรื่องของนโยบายนะคะว่าครอบคลุมประเด็นเหล่านี้หรือเปล่านะคะเมื่อมีนโยบายแล้วเราก็จะ ดูต่อมาค่ะว่าเรามีคู่มือหรือว่าแนวปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยหรือเปล่าบางทีนโยบายเนี่ยโอเคมันเป็นสิ่งที่เรามีไว้เพื่อจะทำแต่ว่าถ้าเราเห็นคู่มือหรือว่าแนวปฏิบัติเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหมือนกับให้เห็นชัดเจนขึ้นว่าบริษัทมีการดำเนินการที่จะเกิดขึ้นจริงนะคะเราอาจจะดูในเรื่องของ Standard Operating Procedure นะคะดูในเรื่องของ ISMS นะคะดูแนวปฏิบัติในเรื่องของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยดูเรื่องของจรรยาบรรณนะคะถ้าในจรรยาบรรณธุรกิจหรือว่า Code of Conduct เนี่ยระบุเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอย่างละเอียดเนี่ยนะก็สามารถอ้างอิงมาตอบได้นะคะเป็นข้อของคู่มือหรือแนวปฏิบัตินะคะว่าอย่างที่เรียนในเบื้องต้นว่านโยบายเนี่ยค่ะจรรยาบรรณธุรกิจ นโยบายและแนวปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นแนวปฏิบัติเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและระบบสารสนเทศอย่างชัดเจนก็สามารถนำมาตอบในข้อนี้ได้นะคะแล้วเราก็ดูไปถึงหน่วยงานหรือว่าผู้รับผิดชอบในระดับปฏิบัติการที่ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องของ IT Security นะคะอันเนี้ยถ้าคณะที่เราถามหาเนี่ยค่ะที่เป็นเรื่องของ IT Security เนี่ยค่ะเราจะไม่ได้ดูคณะที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลหรือว่าคณะทำงานที่ดูแลเรื่องการรั่วไหลของข้อมูลเราจะดูภาพคณะภาพใหญ่นะคะว่ามีคณะที่ดูแลเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยด้านเทคโนโลยี IT สารสนเทศหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคณะอื่นๆแต่ว่าดูแลในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยเนี่ยค่ะก็สามารถเอามาตอบได้นะคะเพียงแต่ว่าต้องดูให้นิดนึงว่าหน้าที่ที่เราต้องการเนี่ยค่ะก็คือต้องดูแลจัดการความมั่นคงปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในภาพใหญ่นะคะ และเราก็จะมาดูเรื่องของว่าบริษัทให้ความสำคัญ ในเรื่องของ IT Security มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรื่องนี้มันมีผลกระทบกับการดำเนินธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่า บริษัทมีการจัดอบรมพนักงานเพื่อสร้างความตระหนักเรื่องความมั่นคงปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่า Cyber Security เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้เน้นในมุมกว้างนะคะเดิมเราอาจจะถามเรื่องของ PDPA นะคะหรือว่าข้อมูลรั่วไหลเท่านั้นนะคะแต่ว่าเนี้ยเราเน้นในเรื่องของ IT Security เลยนะคะก็กว้างกว่า PDPA นะคะ ก็ตัวอย่างของ Berli Jucker นะคะที่มีเรื่องของนโยบายและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ IT หรือว่า Cyber Security นะคะก็มีขอบเขตที่เราพูดถึงนะคะเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของระบบสารสนเทศการ จัดลำดับชั้นความลับจัดชั้นความลับของข้อมูลหรือว่าเรื่องของ Data Encryption นะคะที่เมื่อกี้เราพูดถึงนะว่าเราก็อยากให้มีข้อมูลเหล่านี้นะคะอยู่ในนโยบายนะคะ หรือว่าในหน้าถัดมานะคะตัวอย่างของ BDMS นะคะก็มีแนวทางปฏิบัติ ของเรื่องของการจัดการความปลอดภัยด้านสารสนเทศก็ระบุไว้ หลากหลายเรื่องเลยก็แยกออกมาให้เห็นชัดนะคะว่าการใช้ว่าในแต่ละเรื่องของนโยบายการจัดการความปลอดภัยด้านสารสนเทศเนี่ยค่ะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็แบ่งได้เป็นเหมือน9หัวข้อของทาง BDMS นะคะ แล้วก็มีเรื่องโครงการตัวสี เขียวๆข้างล่างนะคะมุมขวาล่างนะคะว่าเป็น BDMS Information Security Awareness e-learning นะคะก็เพื่อให้พนักงานเนี่ยตระหนักถึงการใช้ระบบสารสนเทศแล้วก็ข้อมูลขององค์กรให้มีความปลอดภัยขึ้นก็มีการทำทั้งหมด7หลักสูตรนะคะอันนี้ก็ตอบสนองข้อคำถามเราที่เรื่องของพนักงานตระหนักถึง IT Security นะคะ หมวดต่อไปของบริการนะคะก็คือการบริหารคุณภาพการให้บริการนะคะการบริหารการให้คุณภาพบริการเนี่ยก็คล้ายๆกับ Consum ที่เป็นเรื่องของการบริหารคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะก็คือเราถามถึงนโยบายก่อนเลยว่านโยบายบริหารคุณภาพการให้บริการเนี่ย มีเป็นทางการได้รับการอนุมัติโดยผู้บริหารหรือเปล่านะคะดูความมุ่งมั่นในการกำหนดหรือว่าดำเนินการตามมาตรฐานนะคะความมุ่งมั่นในการปรับปรุงระบบบริหารคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้ดูนโยบายแล้วเราก็มาถามเป้าหมายนะคะว่ามีเป้าหมายในการควบคุมคุณภาพการให้บริการอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็มาดูว่าเรามีขั้นตอนในการควบคุมคุณภาพการให้บริการให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดหรือให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างไรนะคะถ้าตัวอย่างก็ เป็นในของ AAV นะคะที่เขาก็ ทำโดยคำนึงถึงมาตรฐานของ ICAO นะคะมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกหรือว่า IATA Operating Safety Audit นะคะ IOSA นะคะหรือว่า ISO 9001 2015 นะคะก็มีความมุ่งมั่นในการดำเนินการตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะแล้วก็มีเรื่องของ Quality Policy ในด้านขวามือยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นมุม Policy นะคะ หน้าถัดมาเป็นตัวอย่างของ AAV อยู่นะคะก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพการควบคุมคุณภาพนะคะก็มีเรื่องของวิธีการที่จะตรวจสอบในระดับไหนนะคะระดับองค์กรตรวจสอบสถานีหลัก12เดือนสถานีย่อย24เดือนภายนอกองค์กร ผู้ให้บริการทุก24เดือนตรวจสอบคู่ค้านะคะทุก12เดือนนะคะก็เป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพของการบริการนะคะมีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ หมวดที่เพิ่มขึ้นหมวดสุดท้ายนะคะ ก็คือ OHS นะคะ หมวด Consum กับ Service ก็จะต่าง ไม่ต่างนะคะ ยังไม่ต่างไปจากที่พูดมานะคะ ก็คือถามเรื่องของเป้าหมาย ในการรักษาในการเชิงปริมาณด้านความปลอดภัยนะคะ ว่าอยากเรื่องของ Zero Accident ไหม หรือว่าลดการเกิดอุบัติเหตุยังไง หรือว่าเป้าหมายของ LTIFR นะคะ มีนโยบายหรือกิจกรรมในสถานการณ์โรคระบาดอย่างไรนะคะ มีการประเมินความเสี่ยงของ OHS ในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือไม่นะคะ ก็ดูทั้งของพนักงานแล้วก็ vendor หรือว่า supplier ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ของบริษัทนะคะ ดูเรื่องของ เมื่อประเมินความเสี่ยงได้แล้วก็ดูแนวทางหรือป้องกันความเสี่ยงนะคะ ดูบันทึกสถิติ LTIFR ของพนักงาน แล้วก็ผู้รับเหมาหรือว่าคู่ค้า แล้วก็ดู สถิติของการเสียชีวิตของผู้รับเหมา ของพนักงาน แล้วก็ผู้รับเหมาหรือคู่ค้านะคะ ก็คือเพิ่มเรื่องของผู้รับเหมาหรือคู่ค้าเข้ามานะคะคำถามก็เป็นลักษณะเดิมนะคะ แล้วก็แนบตัวอย่างของ BDMS มาให้เห็นนะคะว่าเขา มีวิธีการประเมินความเสี่ยงในด้าน OHS อย่างไรบ้างนะคะ มีตัวอย่างจัดการความเสี่ยงอย่างไรนะคะ หน้าถัดมาก็ยังเป็น BDMS อยู่นะคะ ซึ่ง BDMS ก็ใส่ตารางด้านขวามือค่ะ บอกสถิติ LTIFR สถิติของอัตราการเสียชีวิตนะคะ เนื่องจากการทำงาน เนื่องจากการ หยุดงานหรือว่าการเจ็บป่วย หรือว่าการบาดเจ็บจากการทำงานมาให้เห็นชัดเจน แล้วก็แสดงสถิติย้อนหลังให้เห็นด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยที่โปร่งใสแล้วก็ชัดเจน นะคะ ค่ะ ก็จบไปกับอีก 2 กลุ่มนะคะ ก็คือ Consum กับ Service เหลืออีก 2 กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือตัว Financial กับเทคโนโลยีนะคะ อย่างที่เรียนว่าถ้าเราตอบคำถามไม่ทันนะคะ ท่านสามารถ คีย์คำถามมาในช่องแชทได้นะคะ